สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆจ้า พ้อกันคือเก่าคือเดิมมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ ป่าวันที่ยี่สิบจ้าพี่น้องมื้อนี้ เวลาก็สิทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป่าเก่าป่าเก่าป่าเดิมอำเภอคำเขื่อนแก้วจ้ามาลุ้นมาชมน้องนุ่มจ้าว่านุ่มสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืน มากอะเบาบางลงแล้วเนาะมาลุ้นนำกันจ้า มากับลุงปีสองคนคือเก่า
เห็ดเป็นแห้งบ่สมบูรณ์
โอ้เห็ดไหม ได้เรื่อยๆพี่น้อง เอาหลอดมานำกันนี่แหละ โอ้เห็ดปวก เห็ดปวกก็เหลือแตะขาเด้อ อัน หมดกิน ดอกเหลือแตะขา เออกระนอน เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่ละเห็ดมันน้อยเนาะ นี่ยังกับมาญาติ อืม บ่ได้ซ้ำ มื้อนี้คนก็บ่มี มาสองคน โอ้ดอกนี่งามกว่าหมู่ เห็ดไข่โพน โพนก็มีดอกเดียว อ่า
พอห้อยขี้เก่าเขาหนักเลยแน่
จัก โอ้ย แม่งเจาะมัน โอ้ โอ้ย ไงบักคัก โอ้ วิ เขียด
ไอ้มันก็ดอกเขา ไอ้ที่กับข้าวบาท
ดอกว่าหันแหงแต่อ่อนซ่อนเหยียบดอกบักง่าย
ไปเหยียบ
จัก จังเว้นหรือไดบุ โอ้
มันก็เจ้าก็เฮ็ดก็ต้องออกข้างคน คนเฮ็ดนั่น ความหมายอะ เฮ็ดปวกแดงเฮ็ดปวกจิกอยู่ว่าหนูพ่อพ่นอยู่ว่าเขาได้พ่นเดียวนั่นจอก มีไอ้เขียวก็ไป ข้าหัวกูแล้ว
บ่
แม่มัน
<laughs>
ถูกต้องไหมครับ
เอา
บ่ว่าปีนี้ ปีนี้เกิดก็ไม่ค่อย เจ้างานไปถึงจังหวะพอดีหนู เอาหนุ่มไปจับบุกไอ้หนุ่มขาข้าง มีชื่อซาลาไดยินเจ็ดแปดดอก
อืม ก็ได้เห็ดปวกบ่งาม อ่า ก็พี่น้องหนุ่มสิผ้าเมื่อบัดนี้ เมื่อนี้ เก็บเห็ดว่าเป็นไต่ ไต่เทียนมาเป็นเวียนเทียนพี่น้องเอ้ยคนหลายหลาย แนวเพิ่นนั่นเพิ่นซาว่าเห็ดปวกออกเนาะกลางเว้นนี่เพิ่นก็ได้ไปอยู่นั่นนะแต่ว่าหนุ่มย่างว่าสันหนุ่มบ่ได้หนุ่มได้แต่เห็ดไข่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิพาพี่น้องออกเมื่อบัดนี้ เมื่อนี้ก็มาก็ลุงปีสองคนนั่นละลุงปีเราย่างไปก่อนแล้วขอบคุณพี่น้องทุกคนมาย่างป่าย่างดงก็หนุ่มได้จ้า หนุ่มฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่ม คลิปหน้าเขาต้องพอกันไหมคลิปนี้ขอบคุณค่ะ